เอาละฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ghost of Tsushima โอเค ตอนนี้คือเราจะทำ ภารกิจหลักกันต่อนั่นก็คือ ไปที่ ไปหาโจรสลัดเพื่อส่ง จดหมายหาโชกุนนะ มีช่องเขาด้วยฮะ เนี่ย ซ้ายมือนี่ มีบ้านด้วย สงครามมาถึงหรือยังนะ อุ้ย เป็นบ้านแบบ บ้านจริงจังเลยอะ เป็นหมู่บ้านนี่หว่า ตามหาโจรสลัดโกโร่ในหาดอุมุกิฮะ ลองถามคนดูก็ได้ ปึ๊บ จอยสั่นอีก ไม่คุยด้วยอีก โกโร่ พอนุ่ม เจ้าคือโกโร่สินะ <laughs> ยืนบนโต๊ะ
お主が五郎か。
เจ้าคือเป็นโกโร่ใช่ไหม เราทุกคนก็ต้องเป็นใครสักคนนั่นแหละ
だったらどうだったんだい。そう言わんか。
เจ้าเป็นใคร
酒井と申す。
สาใคร ฮะซามูไรตายหมดแล้ว
何、侍はみんな死んだろう。
生きているか確かめるか。
ข้ายังอยู่ดี
だがその前に聞くんだ。
แต่ความอดทนของข้าใกล้สิ้นสุดแล้ว
志村殿から借りを返せと言づかった。
ท่านชิมุระสั่งให้เจ้าชดใช้หนี้ที่ติดค้างเขา
志村様が
เขายังไม่ตายหรือ
何をしろって。
จะให้ทำอะไรล่ะ
本土まで下文を届けろ。
นำสารไปส่งที่แผ่นดินใหญ่
ああ、そいつは高くつきますよ。
ข้าคิดว่าค่าจ้างไปแผ่นดินใหญ่สูงลิ่ว
まして蒙古が海を封じてるんだ。
ตั้งแต่ก่อนที่พวกมองโกจะปิดอ่าวด้วยซ้ำนะ
借りがあるのだろう。
เจ้าติดหนี้นายของข้า
これで返せ。
นี่คือการชดใช้
やるしかねえってこと。
เช่นนั้นข้าก็ไม่มีทางเลือกแล้วนะ
小茂田浜の戦で
พอจบเรื่องที่หาดโคโมดะข้าก็หลงนึกว่าหนี้ที่ติดกับชิมุระถือว่าเป็นโมฆะ
志村様と一緒に借りも消えたと思ったんだ。だから飲んでたんだよ。
ถึงได้ดื่มอยู่เยี่ยงนี้
祝い酒ということか。
ดื่มฉลองอิสรภาพของเจ้าหรือ
弔い酒だ。
ดื่มไว้อาลัยให้ซามูไรต่างหากล่ะ
俺らなんかを守るために大勢が死んだんだからな。
นักรบเหล่านั้นสิ้นชีพเพื่อปกป้องคนเยี่ยงข้า
だろ？
島の民すべてを守ると誓った。
พวกเขาล้วนสาบานไว้ว่าจะคุ้มครองทุกคนบนเกาะ tsushima
お主もその一人だ。
กระทั่ง
俺みたいな役立たずを守って死んじまうとはね。
เจ้านั่นแหละโกโร่ ข้าไม่รู้จะชดใช้การเสียสละนั้นไหวไหม
お主が誠の役立たずなら志村殿は頼みにせん。
นายท่านคงไม่ขอให้เจ้าช่วยหากคาดว่าเจ้าจะล้มเหลวอะนะ เอา ไปสิ ยืนอยู่นั่นแหละ จอยก็สั่น
俺んちはここだ。
นี่บ้านข้าเอง
入りな。
เข้ามาเถิด อ่ะ
うん。もうこの囲みはやすやすと抜けられねえだろうな。
การจะผ่านด่านมองโกนั้นไม่ง่ายเลย
文はあんたが持ってるのか。
ท่านมีสารของท่านชิมุระอยู่หรือไม่
五島人、
ท่านมีอยู่ในค่ายตรง
赤島の海岸にいらっしゃる。
ああ、
ชายฝั่งอากาชิมะ
なんとかしてみるか。
เช่นนั้นก็พอไหวอยู่
水戸岳砦の近くに船を隠してある。
ข้ามีเรือลำหนึ่งซ่อนอยู่ใกล้ป้อมมิโทดาเกะ
この地図に目印を書いた。
แผนที่นี้บอกว่าข้าจะรออยู่ณที่จุดใดตามเส้นทางในป่า
そこで落ち合おう。
หมายความว่าไง แผนที่ของโกโร่ แผนที่ที่บอกทางไปยังเรือ ลอบขนสินค้าของโกโร่ที่ซ่อนไว้ในตำบลยาริกาวะ
ゴロ、開けろ。
เปิดประตูเสียโกโร่
城本は金を返すまで
ถ้าเจ้ายังไม่จ่ายนี่เราก็
から動かねえぞ。
ไปไหนไม่ได้
まずい。
俺が出て、
เวรเอ้ยข้าจัดการเอง
お主は行け。
รีบไปได้แล้ว
おお、そりゃ助かる。
และข้าก็จะไม่เกะกะท่าน
では赤島で、酒井様。
และพบกันที่อากาชิมะนะขอรับ
ゴロ、いつまで隠れる気だ。
ตอนตัวไปก็เปล่าประโยชน์โกโร่
中にいるん。
ฮัลโหล
浪人が何用だ。
ข้าไม่ได้ถามหาโรนินนายท่าน
これはこれは、なぜ五郎の家なんか。
ท่านมีธุระอะไรกับโกโร่หรือ
なんだと？
คุยที่ลับตา
いや、
เราจะกลับมาใหม่ขอรับ
出直します。
มีใครเห็นลูกสาวข้าไหม ไปพบชิมุระที่ค่ายล่าสัตว์เก่า แบบหนึ่งนะ จอยมาสั่นๆนะ ของล้ำค่า เดี๋ยวค่อยไปนะ ข้างบนก็ไม่มีนี่หว่า มีแต่เสบียง สั่นจังเลย พอใส่ชุดแล้วมันสั่นมันก็ หยุดที่จะหาไม่ได้ อย่าบอกว่ามาล่าสัตว์นะ งอนนะ ช่วงสงครามเนี่ย อยู่ไหนครับท่านลุง โห อยู่นู่นเลย ตรงควันเหรอ ใช่ไหม น่าจะใช่ ดูมีไฟ โอเค ตรงนี้แหละ มีกันกี่คนวะเนี่ย
戻ったな。
มาแล้ว ว่า
首尾は。
はい、お伝えします。産麦谷で五郎を見つけました。
ข้าพบโกโร่ที่หาดอุมุกิแล้ว
酔っておったか。
เขาเมาอยู่ไหม
冷ましました。
ตอนนี้ส่างแล้วขอรับ
御身への借りを返すため本土へ船を出すと。
เขาจะใช้หนี้ให้ท่าน โดยการเดินเรือไปที่แผ่นดินใหญ่
悪人も使いよう。
โกโร่อาจไม่น่าคบหาแต่ไม่มีใครรู้จักท้องทะเลดีกว่า
あやつほど海を知る者はおらん。
この二人が下踏みの使いですか。
เขาแล้ว คนพวกนี้จะสงสารให้ท่านหรือ
そうだ。
ถูกต้อง
小太郎も太郎も忠勇の士、
โคทาโร่กับจิโร่ทั้งซื่อสัตย์และกล้าหาญ
鎌倉への書状を託すにふさわしい。
พวกเขาจะขอกำลังเสริมจากท่านโชกุน
五郎曰く、
โกโร่พร้อมแล้ว
近くで落ち合い船へ案内するとのこと。
เขานัดพบเราใกล้ๆนี้ก่อนที่เราจะไปที่เรือ
宵闇にまみれて立つぞ。
เราจะออกเดินทางเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม
その時までに
ใช้เวลานี้เตรียมตัวสู้รบเถอะ
戦支度を済ませろ。
はい、叔父上。
ทำไมต้องเตรียมตัวสู้รบอ่ะ เราจะไปส่งสารเฉยๆนี่
頃合いだ。
ได้เวลาแล้วอ้าว
皆馬に乗れ。
ทุกคนขึ้นม้า
いつでも立てます。
油断せず。
野党にも気をつけよ。
หรือว่าแบบ มันต้องช่วยฝ่ากองทัพมองโกด้วย ใช่ไหม โอเค ข้าใส่ชุดก็ได้ ใส่ชุดประจำตระกูลไป ไป
よし。
ไป
その顔、
เจ้ามีคำถามในใจทีไรข้าก็มองออกทุกทีทุกครา
聞きたいことがあるようだな。質問してみよ。
五郎と知り合ったいきさつは。
พูดมาเถอะ ข้าน้อยสงสัยว่าท่านรู้จักกับโกโร่ได้อย่างไรข้าจับได้ว่าเขาขายผ้าไหมจีนอันเป็นสินค้าต้องห้าม
ご禁制の空の絹を売っておったのを捕らえた。絹を燃やし放免してやった。
พอเผาของหมดคลังก็ปล่อย
罰する代わりに
เขาต้องโทษโดนเฆี่ยนตีแต่ท่านเล็งเห็นทางที่ดีกว่า
恩を売ったのですね。
腕の良い船頭は得難いからな。
นักเดินเรือฝีมือดีมีประโยชน์ยิ่ง เขาไม่ได้ข่าวเราที่เป็นนักรบปีศาจบ้างเหรอ ท่านลุง ไม่ถามเรื่อง
もうこの囲みは厚い。
กองทัพด้วย ทัพมองโกมีเรือหลายลำโกโร่จะหลบเลี่ยงได้หมดหรือ
五郎は抜けられるでしょうか。
抜けるしかない。
เขาไม่มีทางเลือกอื่น
我らが捕らえられたらどうします。
ถ้าพวกมันจับเราได้เราจะทำอย่างไรดี
死を恐れてはならぬ。
อย่าได้หวั่นเกรงความตายโกทาโร่
勇気を持ち、
จงมีชีวิตอยู่อย่างห้าวหาญ
守るべき民のことを忘れるな。
และอย่าได้ลืมเลือนผู้คนที่
志村様、
五郎、
เจ้าสู้เพื่อปกป้องโกโร่
船はどこだ。
こちらに。
เรือเจ้าอยู่ทางไหน ทางนี้ครับ
生きてらっしゃったとはよかった。
ข้ายินดี
よく引き受けた。
ที่นายท่านยังมีลมหายใจ
見直したぞ。
まあやるにはやりますが、岸を離れることなく沈められちまうかもしれませんよ。
โอเค
物見の兵が船にぎょうさんいますから。
では奴らの気を他にそらさねばな。止まれ。ここからは歩く。
เราคงต้องไปเคลียร์ทางให้ก่อน โอเคไป
水戸だけ砦、
ป้อมมิโทดาเกะ
我が父が槍川家から奪ったものだ。
บิดาข้ายึดฐานที่ มั่นนั้นมาจากตระกูลยาริกาวะ
今や蒙古の砦。
พวกมองโกได้ไปแล้ว
侍が二人で奪い返せば肝を冷やすだろうな。
นึกภาพดูว่าพวกมันจะประหลาดใจแค่ไหนเมื่อโดนซามูไร2คนแย่งคืน
砦の中で騒ぎを起こせば。
หากเราก่อความวุ่นวายในป้อมได้มากพอ
うん、船の物見も目を向けるはずだ。
เหล่าลูกเรือมองโกก็จะหันมาทางป้อมแทนที่จะมองไปที่ด้านน้ำ
五郎、
โกโร่
これより我らは砦に押し入ってくる。
เราจะดึงความสนใจศัตรูมาที่ป้อม
その隙に船を出せ。
เมื่อเจ้าได้ยินเสียงสู้รบให้ออกเรือทันที
ダメです。死ぬおつもりですか。
ท่านจะเอาไปชีวิตไปทิ้งนะขอรับ
いいから下踏みを届けろ。
เจ้าใส่ใจกับการส่งข้อความของข้าให้ถึงที่เถอะ
馬では気づかれる。
หากใช้ม้าศัตรูจะรู้ตัว
歩いて行くぞ。
เราจะเดินเท้าไปกัน
よいな、酒井。
ท่านซาไค แม่ ข้อความในเปลวเพลิง เราจะสู้เยี่ยงซามูไรหรือท่าน ปะ เดินทางไปกับท่านชิมุระฮะ ไปที่ป้อมมิโทดาเกะ
蒙古は手強い敵だが、
ทัพมองโกนั้นเกรียงไกล
不意さえつければ勝機はある。
หวังว่าเราจะจู่โจมโดยที่พวกมันไม่ทันตั้งตัว
それだけで砦を落とせますか。
ต้องภาวนาว่าจะเป็นเช่นไรเมื่อถึงป้อม
多勢といえど一斉にはかかってこられまい。
อีกฝ่ายมีจำนวนมากกว่า แต่ไม่สามารถโจมตีพร้อมกันในทีเดียว
幾度敵の不意をつけると。
初手だけで十分。
โอเค
残りは
เมื่อนั้นเราต้องลุก
切るのみだ。
เป่าแต่ด้วย
蒙古の兵だ。
ข้างหน้ามีทหารมองโก
隠れて行けば。
เราเลี่ยงไปได้
敵に背を向ければ
หากหันหลังให้ศัตรู
背中に逃げ傷を受けるぞ。
รู้ตัวอีกทีคงสิ้นใจด้วยดาบปักหลัง อ้าว เวน ไปไหนแล้ว อ่ะจะทำไง
島を守れ。
โอ้โห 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 มานี่มานี่พลธนู บุกไปตรงๆเลยพ่อขุน มา
この機を逃すな。橋を渡るぞ。
เออ เออ
参りましょう、叔父上。
王の者から狙え。
โอเคมากันบานเลย ไปหนึ่งศพสองศพ ได้แค่สองว่ะ หวาดกลัวเสีย เออ ตายเสียตัวมังโก
すぐに討ち取れ。
โอ้โหธนู โอ๊ย ชิบหายปีศาจเรา บ้าเอ้ย โอ้โห เต็ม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  โอ๊ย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 เออ ไปหนึ่ง
見事な太刀さばき、よくやった。
ไปยิงเอาธนูก่อน ไปเลยเออ นี่แน่ นี่แน่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไหวไหมท่านลุง โอ๊ยโอ๊ย เออ ไป
そやつで最後だ。行くぞ、門へ進む。
เปิดประตูร่วมกับท่านชิมุระ มากันสองคนเนี่ยนะข้าภูมิใจที่ได้สู้เคียงบ่าเคียงไหล่เจ้านะ
見上げた上達ぶりではないか。こやつら恐れをなしておるぞ。
ศัตรู
それでこそ武士。
เจ้าคือนักรบที่แท้จริง
ありがたく存じます。
ศัตรูต่างเกรงกลัวเรา
不覚を取るな。
เงียบกริบ ระวังตัวเอาไว้ โอ๊ยโอ๊ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห ยังไงเสีย
この門を抜けねばならん。よし、酒井、続け。
ยังไงดีวะ
騒ぎを起こしてやれ。もうこの船にいる兵の目を残らず引きつけるぞ。
เปิดสิเออ โอ้โห มาขอธนูก่อนธนูก่อนแล้วกัน
だいぶ腕を上げたな。
เออ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ โอ๊ยโอ๊ยอย่านะ เออ เออ มาอีกสองคน อีกสองคนมา เออ ได้ไหมไม่ได้วะ ขอมีดหน่อยสิ เฮ้ยโอ้ยโอ้โหโดนตี จบกันพลังปีศาจฆ่าจบด้วยหมานี่เหรอ เวน อีกแล้ว โอ้โหโดนกระตุด
行くぞ。
ทางนี้ทาชิมุระโหดจัด อยู่ไหนกันเนี่ย
敵の目を集めたようですな。
なだぎりにしろ。
โอ้โหโอ้โหหมา ไม่เอาหมาครับ เออ เออ นี่แน่นี่แน่มาบนหอก เออ ดับเสีย บุกไป เดี๋ยวนะ โอ้โห ขนาดนั้นเลย
日和だ。
โอ้โหเครื่องยิงธนู
次はあいつだ。ジン、櫓へ行くぞ。
ไปสิครับไปสิครับ
切り捨てろ。
เออ แตกหนึ่ง โอ้โห มันยากนะเนี่ย
また腕を上げたな、酒井。
อะไรวงกลมขาววะอ๋อ โอ้โหหลบไม่ได้ โอ้โห โอ้ยโอ้ยกลมกลมกลม ใจเย็นนะเพื่อน ใจเย็นนะเพื่อนโอ้โห เอาหน่อยโอ้โห สุดจัด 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 สุดจัดสุดจัด เออ เออโอ้โหวงเนี่ย จังเลยโอ้โหเกือบ โอ๊ย
でない。進め。
สวย เดี๋ยว ฝ่าไป ทางไหนอะ นำสิลุง หอคอยอยู่ไหนวะ โอ้โหยิงรัวๆ หมานี่ตัวดีเลย แดงตลอด เครื่องยิงอยู่ไหนวะเนี่ย เออ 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 มา มาเออไป
教えた甲斐があったわ。見上げた上達までは。
เออสวย เออสวยเออมา ทางไหนอีก ไปเปลี่ยน เออ โอ๊ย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  หืม เก็บอะไรได้บ้าง จะถึงหรือยัง โอ๊ยหมาอีกแล้ว ไม่เอาหมา เปลี่ยน ปุ๊บเออสวย ขอหนังหมาหน่อยดิเก็บไปแล้วเหรอ
やぐらえ。
ไปบุกหอคอยตีฝ่าไป โอ้โห โดนจนได้
見せつけてやれ。
พลังปีศาจหนู โอ้โห ยิงรัวๆเลยจ้ะ อยู่นู่นใช่ไหมเออโหโดนเสี้ยวหนึ่ง หืย
ご用心を。
ยังไงกันครับเนี่ย ยังไงกันครับยังไงกันครับยังไงกันครับมา เออเออ มาเออนี่ไงนี่ไง เรียบร้อย
あれは五郎だ。
นั่นเรือของโกโร่
まだ入り江とは
เรายื้อเวลาสำเร็จ
何があった。
แต่ไม่เพียงพอ
蒙古に見つかったな。
ทัพมังโกเห็นแล้ว
奴らの船に追われれば
เรือจู่โจมพวกมันไวกว่า
ひとたまりもなかろう。
いえ、
ฝ่ายเราไม่มีทางสู้ผิดแล้ว
我らがおります。
พวกเขายังมีเรา
それにこのヒアリも。
และเรามีเครื่องยิงธนูขอรับ
敵の兵器だぞ。
อาวุธของข้าศึก
それを使うと
今は味方の命が肝心。
หาใช่ของซามูไรไม่อะไรก็ตามที่ช่วยคนของเราได้
操れるのだな。
เจ้ารู้วิธียิงหรือ
やってみせます。
ข้าเรียนรู้ได้
もうこの船を潰せ。
ทำลายเรือมังโกเสีย
砦の兵は任せろ。
ข้าจะรับมือกองทหารเองท่านลุง
ここで死ぬつもりはないがな。
เราจะไม่เอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่หรอก มา
新手の船が来おったぞ。五郎の船に近づけるな。
มามา มายิงดาบ เออ
やりました。もうこの船が燃えています。
เออ
矢を放て。このまま距離を取らせる。
เออ มา โดนแล้ว เออแค่โดนดอกเดียวก็ตาย มา แรงจริงๆแรงจริงๆมาสิครับ ก็มาดีครับ ก็มาสิครับ ก็มาสิครับ วิ่งมาโดนเอง มาสิครับ เออ อีกทีนึง อ้าว พังดิเฮ้ย เออ มา ทีนึงยิงอีกยิงอีก เออเรียบร้อย ยิงอีก ตรงนู้นตรงนู้น อีกทีนึง เออแตกก็แหละ แตกไหม ไม่แตกว่ะ
次の船が来る。ゴロよ、耐えてくれ。
เออเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เออ แตกแล้วแตกแล้วเหลือข้างหน้า ผ่าไปโคโรเออ สวย
やったのだ。やりました。
เราทำสำเร็จ
さすがだ、ジン。
ข้ารู้ดีว่าต้องสำเร็จ
一度ならず蒙古の狙いをくじくと。
เจ้ายังคงช่วยพิสูจน์อยู่เสมอว่าเราสามารถหยุดยั้งทัพมองโกได้
叔父上の教えに
ท่านเป็นคนสอนให้ข้าต้องสู้ข้าไม่อาจทำให้ท่าน
恥じぬようにと。
それどころではない。
ผิดหวัง และข้าก็ไม่เคยรู้สึกเช่นนั้นเลยเจ้าเติบโตเป็นนักรบแล้ว
まこと立派になったもの。成長したな。
และเป็นคนอย่างที่ข้าภูมิใจนะ
あの下踏みには
จินเอ๋ยสารที่ข้าจะส่งถึงโชกุนมีประกาศอยู่ด้วย
上申もしたためてある。お前を志村の跡継ぎにするとな。
นั่นคือข้าต้องการจะรับเจ้าเป็นลูกบุญธรรมของข้า
叔父上。
ท่านลุง
心中では
ใจข้านั้น
常にそなたを跡継ぎと思っておる。
ถือว่าเจ้าคือผู้สืบทอดมรดกมาโดยตลอด
この戦が終われば
เมื่อสงครามนี้สิ้นสุดลงเราจะทำให้เรื่องนั้นเป็นทางการ
世に知らしめる。いつの日か民はそなたを頭と仰ぐ。
สักวันผู้คนของเราจะมองเจ้าในฐานะผู้นำของพวกเขา
わしの後を継ぎ地頭となるのだ。
เจ้าจะเป็นจินโตะผู้มีคุณธรรมของทุกคน
将軍様の
โดยมีอำนาจโชกุนหนุนหลังอย่างเต็มตัว
下知上によ。
私が務めを果たせるでしょうか。
ข้าหวังว่าจะได้รับใช้ผู้คนได้ดีเท่าท่านขอรับ
果たせるとも。
ข้ามั่นใจว่าเจ้าทำได้
援軍がつくまでの間も事を進めておかねばな。
เราต้องเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยระหว่างที่รอกำลังเสริมจากท่านโชกุนท่านมีคำสั่งใด
お考えは？
まずは戦支度だ。
เตรียมตัวให้พร้อม
お互いにな。
ข้าก็จะเตรียมตัวพร้อมเช่นกัน
終わったら我が小原の陣所に来る。
เมื่อเจ้าพร้อมแล้วจงมาพบข้าที่ค่ายรวมพลใน คูบาระ
その後、共にハーンから我が城を取り戻し、
จากนั้น เราจะยึดปรา สาทของข้าคืน
対馬を救う。
และกอบกู้บ้านเมืองเรา
父と子として
เยี่ยงบิดาและบุตร
将軍様も勝利を祝ってくださる。
ท่านโชกุนจะฉลองชัยชนะให้พวกเรา
離れることになる。
ไว้พบกันใหม่ในไม่ช้านะ
くれぐれも
ระหว่างนั้น
用心しろ。
ขอให้เจ้าเดินทางปลอดภัย Goodbye ข้อความในเปลวเพลิง เอาละฮะสำหรับ part นี้ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาจนถึงตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ